สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกุจลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับ ที่หน้า Facebook ก็ add friend กันมาที่ Kendokoty ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไปข้างหน้านะครับ หรือว่าใครอยากได้คู่บอลแบบ vip หรืออยากเข้ากลุ่ม vip บวกของอาจารย์นะครับ ก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไปข้างหน้าแล้วนะครับ หรือว่าใครอยากติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ครับ ทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล ลงไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับคิวทองมามองบอลวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ สองคู่ สองตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับ ลงเตะมาแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ ห้าสิบสาม เสีย สามสิบสอง มี ห้าสิบหก คะแนนรั้งอันดับ สาม ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเตะมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สาม ได้ หกสิบสี่ เสีย ยี่สิบเอ็ด มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนรั้งอันดับ หนึ่ง ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รวมทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง รวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดนะครับ เป็นเลสเตอร์ชนะ อ่าแมนซิตี้ สองหนึ่ง แมนซิตี้ชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เลสเตอร์ อ่าแมนซิตี้ชนะเลสเตอร์ สามหนึ่ง เลสเตอร์แพ้แมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แพ้เลสเตอร์ สอง ประตูต่อ ห้า ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกพวกพวกเขานั้นนะครับ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะ สี่ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับ และยังเก็บชัย ได้ถึง สาม เกมด้วยกันอีกด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะ ยี่สิบหก เกมจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้ถึง ยี่สิบห้า เกมด้วยกัน และมีหลุดแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้น แต่ว่าวันนี้นะครับ พวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมจิ้งจอกสยามที่อยู่หัวตารางเหมือนกันนะครับ จึงดูว่าไม่ง่ายแน่ๆครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนซิตี้นะครับเป็นต่อหนึ่งลูกลบห้าลูกลบแปดแปดต่อกลับได้น้ำเก้าห้า ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเลสเตอร์ไปดีกว่าครับวันนี้ทีมจิ้งจอกสยามขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับเรื่องเล่นในบ้านเหนียวแน่นและดุดัน ถึงดูว่าทีมเยือนจะฟอร์มดีมากและอยู่ถึงหัวตารางนะครับแต่ก็ไม่ง่ายแน่ๆครับถ้าคิดจะมายำเลสเตอร์ในบ้านแบบนี้ โอกาสที่เลสเตอร์จะยันเสมอก็เป็นไปได้สูงเลยครับวันนี้ อาจารย์มองว่าจึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอล ลงเตะมาแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบสองเสมอหก แพ้สิบเอ็ด ได้สี่สิบเสียสามสิบสองมีสี่สิบสองคะแนนล้างอันดับเก้าของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลลงเตะมาแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบสามเสมอเจ็ดแพ้เก้าได้สี่สิบแปดเสียสามสิบหกมีสี่สิบหกคะแนนล้างอันดับเจ็ดของตารางขณะนี้ครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งรวมทุกรายการครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนชนะสามแพ้สองรวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูสักห้านัดครับเป็นลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอล ห้าห้า อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง อาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง และ นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถ้าดูกันเฉพาะกับเกมในลีกถือว่าพวกเขาทำผลงานดูทรงๆอยู่นะครับเพราะสิบเกมหลังสุด จากทุกรายการที่ลงเล่นนะครับพวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียงสี่เกมเท่านั้นถือว่าฟอร์มไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ยังถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะสิบเกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสี่เกมเท่านั้นและแพ้ไปถึงหกเกมด้วยกันเลยทีเดียว วันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันนะครับแถมยังต้องมาเยือนอีกแบบนี้ไม่ง่ายแน่ๆครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่อปอปอลบห้าปอลบเก้าศูนย์ต่อกลับได้น้ำเก้าสามนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองอาร์เซนอลไปดีกว่าครับวันนี้ช่วงนี้ทีมเยือนเองก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะครับแถมยังต้องมาเยือนอีก ด้วยทีมใหญ่ด้วยกันอีกด้วยนะครับ และทั้งสองทีมก็ต้องตัดแต้มกันเองด้วยนะครับ เพื่อแย่งพื้นที่บอลถ้วยยุโรปอยู่แล้วด้วยนะครับ แบบนี้อาร์เซนอลเองก็ไม่ยอมง่ายๆได้แน่ครับ โอกาสที่จะออกเสมอแบ่งแต้มกันไปวันนี้มีมากที่สุดครับ อาจารย์จึงมองว่าให้ลองดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผลสองตัวครับ ที่วันนี้อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองเลสเตอร์และให้ลองอาร์เซนอลไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ vip หรืออยากเข้ากลุ่ม vip บวกของอาจารย์ ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์มี vip ให้ทุกวันนะครับ เด็ดๆทั้งนั้นครับ กินกันมายาวนานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ vip กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอล ผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ